นี่คือข่าวที่ทำให้หลายคนต้องถามหาคำตอบ การโยกย้ายผู้ว่าจังหวัดสกลนครไปจังหวัดตากแทนที่จะเป็นกาฬสินธุ์ได้พลิกกลับมติคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง แต่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนใจเลื่อม สวัสดีครับทุกท่านท่านผู้อ่านที่รัก วันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจมาอัปเดตกันไม่ใช่แค่ข่าวทั่วไป แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในระบบราชการไทยที่อาจทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงมีเรื่องกลับมติซ้ำๆแบบนี้บางทีมันอาจสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนในการบริหารประเทศก็เป็นได้ แต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันให้ชัดเจนแบบสุดๆ เพราะผมอยากให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆเหมือนกำลังคุยกันในวงสนทนาไม่ใช่แค่รายงานข่าวแห้งๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่หัวใจสำคัญของเรื่องกันเลยดีกว่า การโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ซึ่งเดิมทีคณะรัฐมนตรีได้มีมติไปเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ให้นายชูศักดิ์รู้ยิ่งพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด นักปกครองระดับสูง จังหวัดสกลนครและแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์แต่พอถึงวันที่ 21 ตุลาคม ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่ามติกลับลับมาอีกครั้ง คราวนี้ให้ยกเลิกมติเดิมและแต่งตั้งนายชูศักดิ์ให้ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตากแทน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะอะไรถึงต้องเปลี่ยนทิศทางแบบนี้มันเกิดจากการเสนอของกระทรวงมหาดไทยเองนะครับ โดยอ้างถึงกฎกุมภาพันธ์ว่าด้วยการย้ายหรือการโอนข้าราชการพลเรือนสามัญ ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่ควบคุมการเปลี่ยนตำแหน่งในราชการไทย เพื่อให้แน่ใจว่าการแต่งตั้งนี้เป็นไปตามมาตรา 57 2 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 การโยกย้ายแบบนี้มักเกิดขึ้นเพื่อปรับสมดุลการบริหารงานในแต่ละภูมิภาค แต่สำหรับมือใหม่ที่กำลังเรียนรู้ระบบราชการไทย ผมอยากอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดคือตำแหน่งระดับสูงมากๆในกระทรวงมหาดไทย เขาเป็นคนดูแลการบริหารงานของจังหวัดทั้งหมด ตั้งแต่การพัฒนาเศรษฐกิจไปจนถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยดังนั้น การเปลี่ยนผู้ว่าไปมาแบบนี้จึงอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานในท้องถิ่นได้ไม่น้อยเลย แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นส่วนที่หลายคนรู้สึกว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เพราะการกลับมติแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในข่าวสารราชการไทยบางคนอาจสงสัยว่ามันเกิดจากเหตุผลทางการเมืองหรือแรงกดดันจากภายนอกหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันต่อไป เพราะยังมีข่าวการแต่งตั้งอื่นๆอีกเพียบเลย ลำดับต่อไปมาดูการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญในกระทรวงต่างๆกันครับ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบกับข้อเสนอจากหลายกระทรวง โดยเริ่มจากกระทรวงการคลังที่เสนอให้แต่งตั้งนายบุญชอบวิเศษปรีชาจากตำแหน่งรองอธิบดีกรมธนารักษ์ไปเป็นที่ปรึกษาด้านการบริหารเหรียญกษาปณ์และทรัพย์สินมีค่า ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนทรงคุณวุฒิในกรมธนารักษ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นวันที่เขามีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์ตามกฎหมายตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพย์สินของชาติอย่างเหรียญกษาปณ์และสิ่ง มีค่าอื่นๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจไทย หากใครสนใจเรื่องเงินตราไทยลองนึกภาพดูสิว่าการออกเหรียญใหม่ๆต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง นี่อาจเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าข้าราชการในกระทรวงการคลังมีบทบาทในการรักษาคุณค่าทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ต่อมาที่กระทรวงการต่างประเทศก็มีข่าวใหญ่ๆอีกเช่นกันได้อนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญเพื่อดำรงตำแหน่งระดับสูงถึง 6 รายเพื่อเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างและหมุนเวียนบุคลากรโดยทั้งหมดจะเริ่มตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาแต่งตั้งออกมาและสำหรับการแต่งตั้งในลำดับที่ 1 และ 2 ได้รับความเห็นชอบจากประเทศผู้รับแล้วหมายความว่าประเทศนั้นตกลงรับเอกอัครราชทูตคนใหม่มาแล้วมาดูรายชื่อกันครับ นายพลพงษ์วังแพนจากอธิบดีกรมอาเซียนจะไปเป็นเอกอัครราชทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตำแหน่งนี้สำคัญเพราะไทยมีบทบาทในการเจรจาทางเศรษฐกิจและความสัมพันธ์กับตะวันออกกลางที่เพิ่มขึ้น นางจิราพรจิรัมไพกูลจากเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงจะไปเป็นเอกอัครราชทูตณกรุงอัมมานราชอาณาจักรหักชัมจอร์แดนซึ่งเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในการเจรจาทางการทูตในภูมิภาคตะวันออกกลาง นายพิษณุโสพลจากเอกอัครราชทูตณกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูจะกลับมาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงที่สำนักงานปลัดกระทรวงการเคลื่อนไหวนี้ช่วยให้มีประสบการณ์จากลาตินอเมริกามาช่วยงานภายใน นายธนปัญญาพัฒนากุลจากผู้ช่วยปลัดกระทรวงจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงเช่นกันเป็นการเลื่อนขั้นเพื่อสนับสนุนนโยบายต่างประเทศ นายณัฐพงษ์สิทธิชัยจากอัครราชทูตณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรจะกลับมาทำงานที่สำนักงานปลัดกระทรวงในฐานะเอกอัครราชทูตประสบการณ์จากยุโรปจะนำมาปรับใช้ในระดับชาติ นางสาวประณัฐอภิรัตน์จากกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนจะไปเป็นเอกอัครราชทูตประจำคณะผู้แทนถาวรไทยณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียซึ่งเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความร่วมมือในอาเซียน นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแสดงให้เห็นว่าการทูตไทยไม่ได้หยุดนิ่งมันหมุนเวียนเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองซึ่งสำหรับมือใหม่ที่สนใจสายงานการทูตลองศึกษาเรื่องนี้ดูสิเพราะมันอาจเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้เห็นว่าทำไมประเทศเล็กๆอย่างไทยถึงต้องมีเครือข่ายการทูตที่แข็งแกร่ง และนี่คือส่วนที่บางคนอาจคิดว่ามันธรรมดา แต่จริงๆแล้วซ่อนความสำคัญไว้การแต่งตั้งในกระทรวงแรงงาน คณะรัฐมนตรีอนุมัติตามข้อเสนอจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้แต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญระดับสูง2รายเพื่อเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาแต่งตั้งออกมา 1. นางสาวบุภาเรืองสุดจากเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมจะเลื่อนขึ้นเป็นรองปลัดกระทรวงที่สำนักงานปลัดกระทรวงตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับการดูแลสิทธิประโยชน์แรงงานอย่างกว้างขวาง 2. นายสมาร์ท ปัทมสุคนจากรองปลัดกระทรวงจะไปเป็นอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะแรงงานเพื่ออนาคต กระทรวงนี้ดูแลเรื่องแรงงานและสังคมไทยมากมายนะครับเช่นประกันสังคมที่ปกป้องชีวิตแรงงานด้วยการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มโอกาสการทำงานหากใครเป็นนักศึกษาหรือคนทำงานลองนึกดูสิว่าถ้าไม่มีระบบเหล่านี้ชีวิตเราจะยากแค่ไหนนี่เป็นการย้ำเตือนว่าการแต่งตั้งเหล่านี้ส่งผลถึงทุกครัวเรือนไทย ต่อไปที่กระทรวงมหาดไทยนอกจากเรื่องผู้ว่าที่เราเล่ามาแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีก แต่เราได้ครอบคลุมไว้ในตอนต้นแล้วนะครับ แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อนุมัติให้ต่อเวลาดำรงตำแหน่งของนายฉันทานนท์วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอีก1ปีเป็นครั้งที่2ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2569 เพราะเขาได้ครบกำหนดต่อครั้งแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 ตำแหน่งนี้สำคัญในการขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทยซึ่งเป็นรากฐานเศรษฐกิจของเราหากใครเป็นชาวนาหรือสนใจเรื่องอาหารปลอดภัยลองคิดดูสิว่าแค่การต่อเวลาเล็กๆนี้ก็ช่วยให้นโยบายเกษตรดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ไม่น้อยหน้าได้แต่งตั้งนางเพ็ญนภากัญชนะจากรองเลขาธิการสำนักงานปปนูเพื่อสันติไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงที่สำนักงานปลัดกระทรวงเพื่อเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาแต่งตั้งตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบและพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการนำไทยเข้าสู่ยุคดิจิทัล สุดท้ายที่กระทรวงสาธารณสุขได้อนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญระดับสูง3รายเพื่อเติมเต็มตำแหน่งว่างตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาแต่งตั้ง 1. นายทิติแสวงธรรมจากผู้ช่วยปลัดกระทรวงจะไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงที่สำนักงานปลัดกระทรวงเพื่อตรวจสอบการทำงานด้านสุขภาพ 2. นายวิทิตสฤษฎีชัยกุลจากรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาจะเลื่อนขึ้นตำแหน่งเดียวกันเกี่ยวข้องกับการคุมคุณภาพยาและอาหารไทย 3. นายอดิศรวัฒนศักดิ์จากรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็เช่นกันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการดูแลสุขภาพประชาชน กระทรวงนี้เป็นหัวใจของสุขภาพไทยนะครับหากใครเคยเจอปัญหาสุขภาพหรือกังวลเรื่องอาหารปลอดภัยลองนึกภาพดูสิว่าแค่การแต่งตั้งผู้ตรวจราชการคนใหม่ก็ช่วยให้ระบบสุขภาพไทยทำงานได้ราบรื่นขึ้นมาก แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่างการกลับมติโยกย้ายผู้ว่าแบบนี้มันเป็นการบริหารที่ดีหรือเป็นการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวบางคนอาจโต้แย้งว่ามันจำเป็นเพื่อความสมดุลแต่คนอื่นอาจเห็นว่ามันสะท้อนถึงการเมืองในราชการไทยที่บางครั้งอาจไม่โปร่งใสพอหากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้คุณคิดอย่างไรมันควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงระบบผมอยากฟังความเห็นของคุณในคอมเมนต์ครับมาถกเถียงกันสิว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลดีต่อไทยหรือไม่และถ้ามีทางแก้ไขที่คุณเสนอแนะก็บอกมาด้วยนะ หวังว่าบทความนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจข่าวราชการครั้งนี้ได้ง่ายขึ้นและอย่าลืมติดตามข่าวสารต่อไปเพราะโลกของการเมืองและราชการไทยยังมีเรื่องน่าสนใจอีกเพียบเลยครับสวัสดีครับ